สีมุงหลังคา มุงเห็นหยังวะ
มุงเอ็ดข้อไก่ข้อกาไปซั่นนั่นล่ะ
ข้อไก่ข้อกา
แม่น
มื้อนี้ว่าไปใส่เพราะว่าเฝ้าไก่
ว่าว่าจะเฝ้าไก่ละอ้าย
เออ
มัน บ่ได้นอนเมื่อคืน
เป็นไง
คือได้ คือสายันตัวนั่นแหละ
ถือสายันตัว
อืม
เอาคือวางสั่น
เอาพระมาให้เฮาจังได๋
ได้ตกลงได้บูชากันจักบาทบ่ที่นี่
บ่ได้บูชา
ข้างไป
เพิ่นเอาหนึ่งบาท
เออเพิ่นบ่น้ำจักบาทอืมก็ดีตัว
พระ พระเพิ่นเอามาให้
เออ
ผมเป็นคนร้องของ
อืม
แล้วให้ได้ถือได้กับเขาใต้ไผ่อยู่แล้ว
ฟ้าไฟพุ่นโอ้ฟ้าไฟทั้งพุ่นพี่น้อง
แม่นเอาเป็นไปกูนอน
เป็น เต้นไปปูนอน
เออไปกลางนอนน่ะกลางเต้นนอนได้เมื่อคืนน่ะ
เออ
ว้ายไม่ได้นอนเมื่อคืนเนาะ
อ๋อไปยังของขึ้นบ่
บ่แหละครับ เสียงปี๊ดป้าปี๊ดป้า
บ่
เสียงวิ่งเข้ามา
เออ
โอ้มันขึ้นว่ะ
คิดว่ามันเสียงหยังแนวเดียว
แม่น
อืม
ว่าว่าอยู่ขึ้นเสียง ไหว ขอที่แจ้งก็ยังข้างมา
บ่ สรุปแล้วไปร้องของ
อืม
เอาพระที่สายันให้
ครับ
ไปเบิ่งว่าผีสิย่านบ่
อืม
แต่สุดท้ายมันก็บ่ได้ย่าน
ผีก็ย่านอยู่ก็ยุ่งนะบ่ย่านนะ
<laughs> โอ้ยุงบ่ย่านโอ้
ยุ่งยุ่งยุ่งเสียงยุ่งนั่นตอนเนี้ย
โอ้ยุงโอ้โอ้ย
เออปีแต่กบยุ่งนั่นตอนเนี้ย
โอ้ เข้าใจผิดแสดงว่าดีอยู่ของดีอยู่
อุ้ย ดี
เออดีดีดี
เพราะเขาไม่ได้ย้อนยุ่ง
เออ ตามหลักแล้วก็ แม่นเพิ่นบ่เอาน้ำเฮาก็ต้องเอาให้จัก เก้าบาท มันจังสิขัง
เออพูดละเห็นหน้ากันพูดละยังไงพูดละ
เออ เห็นหน้ากัน บ่ตายจากกันง่ายหรอกเนาะ
แม่นเราอยู่
เออ มื้อนี้เป็นพางานไทยพี่น้องครับพุ่นละสีมันมืออื่นมือฮื้อพุ่นละจังสิไทยตัวเพราะว่า มื้อนี้ใครเจ้าไปชัยภูมิก็เสียสมบูรณ์
มือกับขออนุญาตเด้อ
อืม
ก็ได้ก็ได้ใช้เสืออยู่บ้าน
เออ
บ่รู้ว่าอาจารย์คมจะมา
เออ มาขอบักฮุ้งน้ำเพิ่นครับแต่ว่าให้ ไอ้แขกนะครับ ต้อยให้ละเสียวหุ้งไปตำกินสวย
โอ้ยอย่างอื่นเหมือนคนมัน
มันมีบักฮุ้งอย่างไรอยู่นี่
นั่นเนี่ยตาเนี่ย
เออเออหุ้งหลายตัวนี่ไหม ว่า บักฮุ้งพันธุ์ใดได้วะ มีบักฮุ้งผีบ่
หูคุกมันนงผี
ฮะ
หูคุกมันนงผี
โอ้บักฮุ้งสูปาดคือมาต่อยลงมานั่นนั่นไหมสองมวยสามมวยไหม
แขกขาแขกไม่เรา
นั่น ต่อยมากินได้ยัง
กูจะก้อขึ้นอีกพูดได้อีกอะ
เออ ปาดตัวบักฮุ้งมันมาสูงโพดต้นนี่บักฮุ้งว่าเป็นท่าดอก สูงโพด
มันนี่ชูก็นี่ก็ได้ผลเนี่ย
อืมมันสูงโพดพี่น้องครับบักฮุ้ง คุณ
ขันขโมยรักมั้ง
ปาดพุ่นบักฮุ้ง บักฮุ้ง เดี๋ยวจะซูมมึงเห็นบ่ เห็นอยู่พี่น้องครับ บักฮุงมันสูงแล้วมันสีล้นถิ่มได้เสียดาย
นาว นี่นาว
นาว
เต็มเลย
ไปเบิ่งนะครับ
นาวอ้อมบ้านเนาะ
แนะนำสินค้า
มาขออนุญาตเด้อมากันนี่ทางรัฐ
เออทางรัฐเอา
บ่เกี่ยวเนาะ
เออบ่เป็นหยังดอก
บ่มีเหล้า
อืมอืม เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องครับ สวน
ว่า
อันนี้ผมฮู้เออนี่ต้นนี้ไข่วะ มันอยู่ต่ำไอ้พุ่นสูงโพดเห็นว่ากันเลย คือบ่ต่อยลงเลยนี่ไหมเห็นไหมต่อยลงเนี่ยละ นี่ไหม
ไปมันหมด
ไม่เอามากินได้เพียง
แต่บอกเนี่ยผมคุณ
แป้งแถบผมหุ้งสุกซื่อๆอันนี้สมุนไพร
บ้าเก่าลิงด้า
พี่น้องครับพายเยี่ยมบ้านอดีมือนี่ อืม
ก็กี่กันที่ผมมันเดินนะ
อ่า
แบ่งแบ่งให้ไอ้แบ่งให้ลุงเราใส่
เออ
เรามีบ้านอยู่
เออบักนาวก็นาวสีตัวนี้ไหมนาวสีเห็นปะสุกสองหน่วยสามหน่วยแล้ว
ไม่เห็นเนี่ย
อืม เอียงไปทางนี้ยัง
ไม่ครับ
โอ้หมอนี่มันสักลายหลายถึงหัวตาสังเกต เอียงแน่ปะ
เข้าครับ
อืมอาทุ หายไปเลยดอกเดี๋ยวผิดกฎหมาย
เอาบ่บ่บ่คิดได้เปิดแล้ว
เออไปแล้วโอ้โหปวดปวดแต่ว่าเอามาต้มใส่ไก่
โอ้
ขอไก่ไปต้มน้ำนี่ล่ะขอไก่ไปต้มเนี่ยสิต้มใส่ซาโอ้บักอันนี้แม่มันปวดเถอะวะโอ้บักน้ำมันเป็นหน่วยบ่นี่มันเป็นอยุ่นบ่ดก
เขาก็มึงเสียงเงี้ยดอกคืออย่างนี้ก็นะ
ว่าโอ้ดกอยู่พี่น้องครับ มันอยู่ไก่มันอยู่ไก่โอ้โอ้ดกดกดกอยู่บ่ได้อะดกอยู่ห่วยกินมาบ้านกับบ่หมดต้นนี่
บ่แล้ว
เออต้นนี้ยังตั้งนี่
ลำไยผม
มาลำไยปลูกได้จักปีแล้ว
เออสองปีสามปี
ว่าอืมอืมอืม
ก็ไปสองปีแล้ว
เออ
มีบ้านลูกแอด
เออบ้านลุง
นั่น
เออบ้านลุงแอดอืม
ก็กี้ของผมเนี่ยแก
อืม
มันแบ่งกับเจ้าอยู่
แบ่งให้เขาเจ้า
แม่นบ่
แบ่งพี่แบ่งน้อง
แม่นบ่มันบา
มันคือดีแท้แบ่งทีบ่เอาเงินนี่ไหม
บ่
แบ่งให้จักหน่อยนี่แบ่ง
เจ้าเป็นไผ
จังแล้ว
เจ้าเลย
บอก
ไม่อย่างนี้
ใส่เพิ่นนอนใส่ก็ว่าผีหลอกมึง
เออมันผี
เออยุงยุงหลายรถนั่นเอาจะตากแดดหลาย
เรื่องผมนะเรื่องเจ้า
อื้อเออโอ้ยโอ้ปวดได้แบบนี้ไหม ครับพี่น้องได้บ่ฮู้แล้วสิครับถึงไปกินตำหุ่งไอ้วะ
ว่าแล้วไอ้
บ่ว่ากูสิเอาปลาซิวมาเอาปลาซิวมา วานใส่เลยไหม
โอ้ยโรคตับเด้อ
โรคตับ <laughs> ขอบคุณอ่ามะละกอน้องแขกมากนะครับ บักฮุง
พอไหมล่ะ
พอบ่ได้ตำหมดเนาะหาบ่อืม
เนี่ยเรียกอะไร
<laughs> ถามหาตาเมีย
หัวมันเรียกรถ
เออเงินเสียกุญแจรถ
บอกมันเรียกรถแต่
เออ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 ผู้ใดโทรเข้ามาเนาะเอาไว้สักนิดก่อนพี่น้องครับ บักฮุ้งยังก่อนนี่
หูแขก
บักบนบักฮุ้งแขกหามึง บักฮุ้ง <laughs> กูสิบอกว่าบักฮุ้งหยัง มาหันว่านี่ บักฮุ้งผี <laughs> มึงว่าบักฮุ้งแขก
เนี่ยเขาชื่อแขกเนี่ย
เออเมียมึงแขกแต่มึงเป็นคนปลูกกูได้ว่าบักฮุ้งผี
เออนี่แหละ
เห็นปะถูกต้องปะ